สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่คือคำขอขมาโปรดตั้งใจสดับฟัง อัจจโยโนอัจจขมายถาภาเลยถา มูระเหยถาอกุสเรเยมายังพันเต ชาติโตปัฏฐายะประมาทังวาอาคัมมะ อโยนิโสมนสิการังวาอาคัมมะ พุทเทวาธัมเมวาสังเควาประมาทัง อาการิมหาสัมมุขาปิปรมุขาปิเตสังโนพันเต อัจจยังอัจจยันโตปฏิคันหาตุอายติงสังวะเรยะ ต่อไปโปรดว่าตามกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
ปมาทโทสัง
ปมาทโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
อายติง
อายติง
สังวะเรยะ
สังวะเรยะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเข้าถึง
ขอเข้าถึง
คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณแห่งสำนักเชตวัน
คุณแห่งสำนักเชตวัน
ในอดีต
ในอดีต
หากพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ล่วงเกินท่าน
ได้ล่วงเกินท่าน
ในอนาคต
ในอนาคต
หากพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ล่วงเกินท่าน
ได้ล่วงเกินท่าน
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ใจก็ดี
ใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ตั้งจิตหรือไม่ก็ดี
ตั้งจิตหรือไม่ก็ดี
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้โปรด
ได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ
อย่าได้เป็นบาป
อย่าได้เป็นบาป
อย่าได้ผูกเวร
อย่าได้ผูกเวร
ต่อกันและกันเถิ
ต่อกันและกันเถิด
ด สาธุการขึ้นพร้อมกัน
สาธุ
นั่นแปลว่าครูได้รับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่คือคำ ขอบอกขอกล่าวขอเป็นศิษย์ ว่าตาม อาจริยา
อาจาริยา
เม
เม
พันเต
พันเต
โหทะ
โหทะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อาจาริยาเม
อาจาริยาเม
พันเตโหทะ
พันเตโหทะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อาจาริยาเม
อาจาริยาเม
พันเตโหทะ
พันเตโหทะ
ข้าแต่ผู้เจริญ
ข้าแต่ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพึ่งใบบุญ
ขอพึ่งใบบุญ
ในกุศลศรัทธา
ในกุศลศรัทธา
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
ของพ่อครูทั้งหลาย
ของพ่อครูทั้งหลาย
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
รับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไว้เป็นศิษย์
ไว้เป็นศิษย์
แห่งสำนักเชตวัน
แห่งสำนักเชตวัน
แม้ครั้งที่สอง
แม้ครั้งที่สอง
และครั้งที่สาม
และครั้งที่สาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไว้เป็นศิษย์
ไว้เป็นศิษย์
ในสำนักเชตวัน
ในสำนักเชตวัน
ตลอดไป
ตลอดไป
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุการขึ้นพร้อมกัน
สาธุ
ท่านประธานก็จะมอบขันครูนะ